โครงการโรงเรียนร่วมพัฒนาก็เป็นการดึงส่วนสำคัญทางสังคมก็คือราชการกระทรวงศึกษา แล้วก็ภาคเอกชนธุรกิจเอกชน และเอกชนสาธารณประโยชน์มูลนิธิมาร่วมมือกันเพื่อทำให้การศึกษาดีขึ้นสำหรับนักเรียน สำหรับโรงเรียนสำหรับผู้ปกครองและคนในชุมชน เพื่อให้ดีขึ้นให้โรงเรียนเป็นศูนย์กลางในการพัฒนา มีทรัพยากรเข้าไปนะครับทรัพยากรใหม่ แต่ไม่ใช่เอาเงินไปแจกเลยนะครับ เป็นของใหม่มุมมองใหม่อย่างเช่น ผู้อำนวยการโรงเรียนเนี่ยเป็นเป็นโค้ชแบบใหม่ ไม่ใช่เป็นแบบเก่านะไปเป็นผู้นำ แล้วก็ครูก็เป็นผู้ร่วมกับนักเรียนในการสอนการเรียนนะ มีเรื่องของการทำมาหากินทุกประเภทหมด สอนให้ทำได้ มีเงินกู้ให้นักเรียนกู้เพื่อทำธุรกิจเป็นภาคปฏิบัติจริง แล้วนักเรียนก็เห็นเลยเขาสามารถผลิตหรือบันดาลสิ่งต่างๆให้เกิดขึ้นได้ เด็กนักเรียนทุกวันนี้ตั้งแต่ประถมขึ้นไปนะครับ เป็นโค้ช ไม่ใช่นักเรียนเฉยๆครับ เขาสามารถชี้แจงได้เพราะในโครงการนี้เราจะให้นักเรียนเป็นผู้ชี้แจงเวลาแขกมาแขกถาม ไม่ว่าจะเป็นผู้ใหญ่นะครับ ตั้งแต่นายกรัฐมนตรีก็เป็นเด็กเป็นผู้ชี้แจงเรื่องปลูกเมลอน ทำให้เด็กนักเรียนมีความมั่นใจขึ้น แล้วก็กล้าพูดกล้าทำเพราะว่าตอนต้นอาจจะไม่ไม่รู้รายละเอียดพอเขาไปหารายละเอียดมา จนเขามีความมั่นใจสามารถทำได้นะเพราะฉะนั้นพวกนี้เหมาะสมที่จะเป็นครูต่อไปในอนาคตได้เลย เพราะฉะนั้นโรงเรียนจะต้องสอนให้นักเรียนเนี่ยพัฒนาไปสู่อนาคต โดยไม่ต้องทิ้งบ้านเกิด สิ่งที่ต้องการจะทำคือสร้างคนดี คงต้องสอนให้ทำอะไรหลายอย่างนะครับ ให้แบ่งปันเป็นให้มีความรู้เรื่องธุรกิจ นะเด็กนักเรียนทุกคนต้องทำธุรกิจ เด็กนักเรียนทุกคนต้องร่วมกันรับผิดชอบต่อโรงเรียน โรงเรียนต้องช่วยให้ผู้ปกครองหายจนด้วย ไม่ใช่เป็นที่เรียนของเด็กเท่านั้นครับ เพราะฉะนั้นโรงเรียนเนี่ยจะเป็นที่เรียนรู้ของทุกคนในชุมชน คือเราเข้าไปที่โรงเรียนทำให้โรงเรียนดีขึ้นในทุกด้านที่จะสามารถทำได้ และโรงเรียนก็ออกไปสู่ชุมชน โดยนักเรียนและครู แล้วก็ผู้ปกครองและคนในชุมชนเข้ามามีส่วนร่วมกับโรงเรียน ซึ่งเราเริ่มทำให้โรงเรียนนี้เป็นแหล่งเรียนรู้ตลอดชีวิตและเป็นศูนย์กลางในการพัฒนาหมู่บ้านครับ โครงการ Partnership School เนี่ยเป็นจุดเริ่มต้นจุดบังเกิด ให้โรงเรียนเป็นศูนย์กลางในการพัฒนารอบโรงเรียนพัฒนาประเทศครับ